สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับวันนี้ก็จะมาแบบ ตามที่เห็นเลยมันก็จะไม่ใช่การ์ดหรือกล่องสุ่มนะนั่นก็คือ OISHI นะครับโออิชิแล้วแหละเอาตังค์มามันจะเป็นแบบพวกการ์ดสะสมนะ ซึ่งการสะสมก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะว่ามันจะมีแอปของทางโออิชิซึ่งเขาไม่ได้จ่ายนะคลิปนี้ก็ไวๆเลยแล้วกันกล้องอาจจะเอียงนะครับขออภัยด้วยก็คือมันก็จะมีนี่ฝาก็จะมีสักครู่ครับจะมี QR code เอ้ยไม่ใช่ QR code เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีเลขอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมมาสแกนให้ดูนะก็จะตัดภาพไปตอนที่เข้าแอปโออิชินะครับโอเค ครับตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้าแอปโออิชินะมันก็จะมีอันนี้จะเป็นหน้าแรกนะอันนี้คือกรอกรหัสนะอันนี้อย่าเพิ่งเราจะไม่สนนะครับ <laughs> เอามาอีกทีหนึ่งนี่คือแลกของรางวัลก็เหมือนเหรียญพวกนี้จะเอาไปแลกของรางวัลได้นะซึ่งเราต้องเข้าไปหน้ากิจกรรมนะครับแล้วก็มันจะมีตรงเนี้ยที่เป็นต้องแตะกดแตะเพื่อเล่นแต่ทีนี้ว่าจะ เข้าไปในกล้อง โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปเก่านะก็ที่ผมถ่ายไว้ก่อนอ่ะก็เอามาเปิดให้ดูสักรอบหนึ่ง ก็จะสแกนขึ้นแบบแป๊บเดียวนะเพราะว่า มันคือการตัดนะครับ <laughs> ก็เลยมีการเร่งเวลาหน่อยแล้วละ อันนี้ก็จะมาเจอการ์ดที่ ลอยอยู่นะ แล้วก็ แตะไปที่การ์ดนะมันก็จะแสดง ขึ้นมา นี่ครับการ์ดมันก็จะขึ้นมาเป็นอันนี้แหละเป็นเหมือนสามมิตินะเป็นการ์ดก็จะเท่ๆหน่อยมันก็จะมีค่าพลังอยู่นะข้างล่าง อันนี้ก็กดออกไปเลยครับมันก็จะไปอยู่ในเหมือนกระเป๋าการ์ด เนี่ยไอ้สองมันจะมีสองใบอยู่เก็บไว้แล้ว โอเคครับเราไปตอนปัจจุบันกันเลยครับ อาจจะต้องรอโหลดสักครู่นะครับ แล้วผมเปิดแฟลชไว้ให้ด้วยก็ได้ แต่ผมเปิดแฟลชไปนะครับ มันต้องเข้าสู่กล้องซึ่งมันตอน ใช้ QR code นี่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเพราะมันจะจับได้กดนานอยู่นะเนี่ย ซึ่งมันมีหลายฝาด้วยมันจะเป็นวิธีเล่นเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเล่นนะมันจะเข้าไปอยู่ในโลก AR นะไปหาการ์ดในโลก AR โอเคมันก็จะเตือนประมาณนี้แหละ ฮะเดี๋ยวขอเปิดแฟลชนะครับ ไม่อนุญาตด้วยเหรอ โอเคมันก็จะมืดๆหน่อย ซึ่งมันเขาไม่อนุญาตให้เราเปิดแฟลช โอเคตอนนี้ก็ มาสแกนใหม่อีกรอบหนึ่งก็จะมีประตูมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะแบบเอาโทรศัพท์มุดเข้าไป เดี๋ยวตั้งตัว ครับมุดเข้าไปแล้วครับ ตอนแรกที่เป็นที่ผมเปิดให้ดูมันจะเป็นแต่ดาบนะแต่ตอนนี้มันมีแต่พวกเนื้อที่ลูฟี่ชอบกินเนี่ย ก็จะเต็มพื้นไปหมดเลย แล้วก็หันไปดูรอบๆนะครับ นี่ก็จะมีโลกของเราอยู่หลังประตูนะ นี่ที่หันรอบๆเพื่ออะไรครับ เพราะว่าการ์ดบางการ์ดมัน บางทีก็ลอยอยู่ข้างบนนะ มันก็จะกระตุกกระตุกนะครับ เพราะว่ามันจะโหลดประตูนะ จะตัดไปตัดมานะครับ แล้วก็หาไป นี่ มันจะตัดไปตอนที่การ์ดมันเข้ามานะครับ แล้วก็ดูบนรอบๆนะครับ มันก็จะมีการ์ดลอยอยู่บนฟ้า แล้วก็กดเข้าไป มันก็จะมีการ์ด ก็เหมือนอันแรกที่ผมให้ดูไปแล้วนะครับ ก็จะมีค่าพลังบอก แต่อันนี้จะเป็นการ์ดแบบเหมือน normal มั้ง แบบแล้วก็ออกจากหน้านี้ จะไปอยู่ในจัดทีมนะ เหมือนจัดทีมมันจะมีคะแนนอยู่ข้างล่างนะ เราต้องรวบรวมคะแนน อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าการ์ดแต่ละการ์ดเอาแบบเอามาจัดทีมแล้วมันจะ ไอ้นี่ได้อยู่ เพิ่มการ์ดได้อยู่ อันนี้ก็แบบผมจะเร่งเวลานะครับ ว่ามันช้ามากครับ <laughs> ก็ขยับไปขยับมานะครับ มันจะมีประตูเด้งขึ้นมา ขยับไปเรื่อยๆ มันใช้เวลานะครับ นี่ครับ ประตูมันจะเด้งขึ้นมาอีก แล้วก็ให้เราเดินเข้าไปนะ มันเดินโลกจริงๆอ่ะ แล้วก็มุดเข้าไป แล้วก็มองซ้ายมองขวาครับ ก็จะมีการ์ดขึ้นมาข้างบน แก๊ป โอ้โห เป็นการ์ดออโตฮิเมะนะ สุดยอด แต่มันก็เป็นการ์ดแบบ normal อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคะแนนมันก็ไม่เยอะมากครับ <laughs> นี่ก็ไปหน้าจัดทีมนะ เดี๋ยวเราก็เลือกมา2ตัวจัดทีม ก็จะมีแต้มอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นแต้มสะสม ของการ์ดอะ ครับการ์ดทั้งหมดในกระเป๋าก็จะมีอยู่ประมาณ5ใบ แต่ไม่สามารถเอาการ์ดเก่า เข้ามารวมได้นะ อันนี้ก็มาใส่โค้ดนะครับ โค้ดจากฝาแหละ เพราะว่ามันจะได้แต้มสิทธิ์ในการ เล่นอีกรอบนึงอะ แต่ละฝาจะมี1สิทธิ์นะครับ ก็ใส่ไป ซึ่งช่วงนี้ก็จะก่อเวลาไปนะครับ ไปฝาต่อไปนะครับ นี่เป็นฝาสีม่วงนะ ขยับนี้ขยับหน่อยก็นี่ครับประตูก็เด้งขึ้นมาแล้ว แล้วก็ หมุดเข้าไปครับ ในประตูก็จะมี มองซ้ายมองขวาแหละเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ แตะการ์ด เอ้ย ชื่อเคียวจูโร่ใช่ไหม ตัวโกงเลย อันนี้เป็นการ์ดระดับ มัน สีส้มๆ น่าจะดีกว่า normal มาหน่อยเดียวมั้ง ซึ่งค่าพลังก็สูงกว่านะ เราก็จัดเข้าทีมไปเลย ก็จะเข้าทีมไปพลังแต้มก็จะเป็น 1,700 นะ แต่ว่าอันดับหนึ่งมันหมื่นกว่าไม่รู้มันเอาการ์ดมาจากไหนเยอะแยะอะ <laughs> จากนั้นก็มากรอกโค้ดเหมือนเดิมเพื่อเอาไปสะสมสิทธิ์ โอเคครับก็ ในกระเป๋าการ์ดก็มีทั้งหมดเท่านี้แหละ นี่เปิดให้ดูเลย นะครับก็จะเป็นแต้มคะแนน นี่เป็นการ์ดที่เปิดได้ครับตอนไม่ได้ทำคลิปอะ จะไม่ได้พวกพระเอกเลย ก็ได้แต่พวก มัน ไม่ใช่ตัวประกอบอะแต่ว่าอยากได้ตัวฟรีมากกว่า จะเป็นการ์ดเท่ๆเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าแรกครับเอาแต้มมา แลกของรางวัลได้แหละ เนี่ย ผมมี7แต้มอ่ะมันใช้ต้อง300 100 200อ่ะ <laughs> ต้องหลายขวดอ่ะ100กว่าขวดอ่ะ ก็จะได้ นี่ครับนี่มันก็เท่อยู่นะอยากได้ โอเคครับก็ไม่มีอะไรละก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับคลิปนี้ก็จะยาวหน่อย เจอกันใหม่บ๊ายบาย